คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้เปลี่ยนไป บางอย่างที่เคยแน่นอนกลับไม่มั่นคง ความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มหลุดออกจากมือ จิตใจเริ่มสงบลงแบบแปลกๆ และบางวันก็เหมือนคุณไม่ใช่คนเดิม จงรู้ไว้นั่นไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือการเปลี่ยนพลังงาน ในจักรวาลที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยคลื่นความถี่ พลังงานของคุณคือสิ่งที่สะท้อนโลกที่คุณอยู่ และเมื่อพลังงานของคุณขยับขึ้น ทุกสิ่งรอบข้างจะเริ่มสั่นไหว เพราะคุณไม่ได้แค่เปลี่ยนความคิด แต่คุณกำลังเปลี่ยนตัวตนลึกๆ จักรวาลจึงเริ่มจัดระเบียบใหม่ให้กับชีวิตของคุณ ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้หลายคนรู้สึกสับสน แต่ความจริงคือ นี่คือช่วงที่ทรงพลังที่สุด เพราะคุณกำลังหลุดออกจากความถี่เดิม และก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ ชีวิตเก่าอาจพังเพื่อเปิดทางให้พลังใหม่ไหลเข้ามา และนี่คือสัญญาณที่จะช่วยให้คุณมั่นใจว่าคุณมาถูกทางแล้ว หากคุณกำลังประสบกับสิ่งเหล่านี้ อย่ากลัว อย่าดึงตัวเองกลับไป แต่จงต้อนรับมันด้วยความรัก เพราะนี่คือร่องรอยจากจักรวาลที่บอกคุณว่า คุณพร้อมแล้วสำหรับเวอร์ชั่นที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สัญญาณที่หนึ่งคุณเริ่มห่างจากบางคนโดยไม่รู้สาเหตุ คนบางคนจะหายไปจากชีวิตคุณโดยที่คุณไม่ได้ทะเลาะกัน ความรู้สึกผูกพันค่อยๆจางลง ทั้งที่เคยแน่นแฟ้น สิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของใคร แต่เป็นการเปลี่ยนคลื่นพลังงาน เมื่อคุณเติบโตขึ้นในจิตวิญญาณ ความถี่ที่ไม่ตรงกันจะสลายไปเอง เพราะจักรวาลไม่เคยพลาดที่จะจัดคนใหม่เข้ามาในจังหวะที่แม่นยำ บางทีคุณอาจสงสัยว่าฉันผิดไหม คำตอบคือไม่เลย คุณแค่กลายเป็นตัวตนใหม่ที่สูงขึ้น และตัวตนใหม่นั้นไม่สามารถรักษาสิ่งเก่าไว้ได้ทั้งหมด เมื่อพลังภายในเปลี่ยน ความสัมพันธ์ที่ไม่สอดคล้องจะหลุดออกเอง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความกลมกลืน คุณเริ่มโหยหาความสงบมากกว่าความวุ่นวาย เริ่มอยากฟังเสียงหัวใจตัวเองมากกว่าเสียงของผู้อื่น และเมื่อคุณกลายเป็นแสงที่มั่นคง เงาที่ไม่สอดคล้องกับแสงนั้นจะละลายไปอย่างเงียบงัน อย่าดึงพวกเขากลับมา จงให้ทั้งเขาและคุณได้เติบโตในแบบของตัวเอง พลังงานไม่เคยโกหก มันรู้ว่าใครควรอยู่และใครควรจากไป อย่าใช้เหตุผลในสมองอธิบายคลื่นของหัวใจ เพราะบางคนเข้ามาแค่ชั่วคราว เพื่อปลุกบางสิ่งในตัวคุณ แล้วจากไปให้คุณกลายเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่กล้าขึ้น ความห่างไกลบางอย่างคือพร มันเปิดพื้นที่ให้ความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา คนที่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ของคุณจะเข้ามาแทนที่ และคุณจะไม่ต้องพยายาม เพราะความถี่ตรงกันจะดึงดูดกันเอง แบบที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเพื่อรักษา การห่างจากใครบางคนอาจเป็นการกลับมาหาตัวคุณเอง และเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คนที่รักคุณจริงจะมาโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม เพราะคุณไม่ได้อยู่ในพลังของการขาด แต่ในพลังของความสมบูรณ์ที่จักรวาลยินดีจะตอบสนอง สัญญาณที่สอง คุณเริ่มมีความเงียบภายใน แม้โลกภายนอกจะยังวุ่นวาย คุณเริ่มสังเกตได้ว่า แม้ทุกอย่างรอบตัวจะยังวุ่นวาย แต่ข้างในของคุณกลับสงบขึ้นเรื่อยๆ ความเร่งรีบจากภายนอกไม่สามารถแตะความสงบภายในคุณได้อีก เหมือนคุณเริ่มอยู่ในโลกของตัวเอง โลกที่ไม่หวั่นไหวกับเสียงภายนอก เพราะหัวใจของคุณเริ่มหันกลับมาเชื่อมั่นในตนเอง ความเงียบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพลังที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน เป็นพลังจากภายในที่ไม่ต้องการการพิสูจน์ คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะคุณรู้แล้วว่า แค่อยู่ก็เพียงพอ การเปลี่ยนพลังงานทำให้คุณหยุดวิ่ง หยุดพยายามจะควบคุมทุกสิ่ง และเริ่มเชื่อว่าจักรวาลจะพาคุณไปยังที่ที่ใช่ ความไว้วางใจนี้ทำให้คุณไม่ต้องฝืน คุณยอมให้ทุกอย่างเป็นไปในจังหวะที่มันควรจะเป็น ความเงียบนี้ทำให้คุณเริ่มฟังเสียงที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ใช่เสียงจากโลก ไม่ใช่เสียงจากความกลัว แต่เป็นเสียงจากจิตวิญญาณที่ค่อยๆดังขึ้นในใจ คุณอาจเคยกลัวความเงียบ แต่ตอนนี้คุณเริ่มรักมัน เพราะมันคือบ้านที่แท้จริงของจิตใจ เมื่อพลังงานของคุณสูงขึ้น คุณจะไม่รู้สึกเหงาในความสงบ แต่จะรู้สึกเต็มในความเงียบ คุณเริ่มเห็นความสวยงามในสิ่งเล็กๆ แสงแดดอ่อนๆ ลมพัดเบาๆ เสียงนก มันพิเศษกว่าที่เคย เพราะตอนนี้คุณรับรู้ด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ดวงตา ความสงบภายในคือรากฐานของการดึงดูด เมื่อคุณนิ่ง โลกจะเริ่มหมุนตามจังหวะของคุณ ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าใคร แต่เพราะคุณอยู่ในพลังที่สอดคล้องกับจักรวาล และจักรวาลรักพลังแบบนี้เสมอ สัญญาณที่สาม คุณเริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จแบบเก่าไม่เติมเต็มอีกต่อไป สิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ เงิน ตำแหน่ง การยอมรับ เริ่มรู้สึกว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะมันไม่สำคัญ แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณโตเกินกว่าเปลือกนอก คุณเริ่มถามคำถามใหม่ที่ลึกกว่าเดิม สิ่งนี้เติมหัวใจฉันจริงไหม หรือมันแค่ภาพลวงตา คุณอาจเริ่มรู้สึกเหมือนหลุดออกจากระบบเดิม ไม่อยากแข่ง ไม่อยากเปรียบเทียบ เพราะคุณเริ่มรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากมากกว่า แต่มันอยู่ในความพอดีที่ตรงกับหัวใจ และไม่มีรางวัลไหนสำคัญเท่ากับการมีความสงบภายใน พลังงานของคุณกำลังเติบโต และเมื่อมันโต สิ่งเล็กๆ กลับกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่า รอยยิ้ม ความสงบ ความเรียบง่าย กลายเป็นของขวัญ คุณไม่ได้ต้องการชื่อเสียง คุณต้องการความอิสระ และคุณเริ่มวางสิ่งที่หนักเกินไปลง สิ่งที่เคยทำให้คุณวิ่ง ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่คุณปล่อย เพราะคุณไม่ได้วิ่งเพื่อหนีจากอะไรอีก แต่คุณเริ่มเดินด้วยใจที่เบา และเส้นทางใหม่นั้นไม่ต้องมีแสงแฟลชใด ๆ แค่คุณรู้ว่าคุณคือใคร นั่นก็พอแล้ว คุณเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือการใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับตัวตน ไม่ใช่เพราะสังคมบอกให้ทำ แต่เพราะคุณรู้สึกจริงจากภายในว่านี่แหละ ใช่ และเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้น จักรวาลจะส่งทุกอย่างมาให้ อย่ากลัวที่จะทิ้งความสำเร็จแบบเดิม เพราะการเปลี่ยนพลังงานคือการเปิดทางให้สิ่งใหม่ ความสุข ความสำเร็จ และความสงบสามารถอยู่ร่วมกันได้ เมื่อคุณไม่ฝืนตัวเอง และเลือกทางที่หัวใจรู้ว่ามันใช่ สัญญาณที่ สี่ คุณเริ่มอยากอยู่คนเดียว แต่ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว คุณเริ่มถอยออกจากความวุ่นวาย ไม่ใช่เพราะคุณเศร้า แต่เพราะคุณกำลังฟังเสียงข้างใน การอยู่กับตัวเองไม่ใช่ความอ้างว้างอีกต่อไป แต่มันคือการเชื่อมต่อที่ลึกที่สุดที่คุณเคยสัมผัส และในความเงียบนั้น คุณกลับรู้สึกว่าไม่เคยอยู่คนเดียวเลย คุณเริ่มเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่ไม่มีใคร เริ่มเข้าใจว่าความสงบภายในไม่ต้องมีพยาน ความสันโดษไม่ได้หมายถึงการตัดขาด แต่มันคือการคืนพลังให้ตัวตนของคุณได้หายใจ และคุณรู้ว่า ใครก็ตามที่รักคุณจริง จะเข้าใจช่วงเวลานี้ของคุณ ในช่วงที่พลังงานกำลังเปลี่ยน คุณต้องการเวลาเพื่อปรับความถี่ เพราะภายในของคุณกำลังถูกจัดระเบียบใหม่ทั้งหมด และถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ไม่เป็นไรเลย จงพักและอนุญาตให้พลังงานใหม่ไหลเข้ามาอย่างอ่อนโยน ความเงียบกลายเป็นเพื่อน ความเรียบง่ายกลายเป็นบ้าน และความสงบกลายเป็นแสงที่คุณตามหามาทั้งชีวิต คุณไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจอีกต่อไป เพราะคุณเองก็เพิ่งเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ความโดดเดี่ยวที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คือการต้องฝืนเป็นใครบางคนทั้งที่หัวใจไม่ได้รู้สึก ตอนนี้คุณไม่ฝืนอีกแล้ว และคุณพร้อมจะรักตัวเอง แม้ไม่มีเสียงตอบรับจากใคร เพราะแค่คุณรู้ว่าคุณมีค่ามันก็พอ การอยู่คนเดียวอย่างมีพลัง คือเครื่องหมายของการเติบโต เพราะคุณไม่ได้กลัวความว่างเปล่าอีกต่อไป แต่คุณรู้ว่าในความว่างนั้นเต็มไปด้วยศักยภาพ เต็มไปด้วยการปลุกพลังใหม่ และเต็มไปด้วยคุณที่เป็นอิสระจากความคาดหวังของโลก สัญญาณที่ ห้า คุณเริ่มเชื่อในบางสิ่งที่มองไม่เห็น คุณเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง แม้จะไม่สามารถอธิบายได้ เริ่มเชื่อว่าทุกอย่างมีจังหวะของมัน เริ่มมองเห็นสัญญาณเล็กๆ ที่เหมือนจักรวาลกำลังส่งข้อความมา และเริ่มรู้ว่าทุกเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ล้วนมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ ความเชื่อนี้ไม่ใช่ศรัทธาที่งมงาย แต่เป็นความเข้าใจจากจิตวิญญาณ เป็นพลังงานที่บอกคุณว่า คุณเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และสิ่งนี้เองที่ทำให้คุณไม่กลัวอนาคต เพราะคุณรู้ว่าคุณไม่ได้เดินอยู่ลำพัง คุณเริ่มรู้ว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกติดขัด คือโอกาสที่จักรวาลกำลังพาคุณเบนออกจากทางที่ไม่ใช่ คุณเริ่มมองทุกอุปสรรคเป็นสะพาน ทุกการปิดประตูคือการเปิดทางใหม่ที่เหมาะกับพลังของคุณ และทุกความล้มเหลวคือการปรับเคลื่อนชีวิตให้ตรงกับเป้าหมายแท้จริง คุณเริ่มฟังหัวใจมากกว่าสูตรสำเร็จ เริ่มไว้วางใจในความรู้สึกใช่มากกว่าข้อมูล เพราะความรู้ภายในเริ่มแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ และแม้คุณจะยังไม่มีทุกคำตอบ แต่คุณมั่นใจได้ว่าคุณกำลังเดินอยู่ในเส้นทางของแสง สัญญาณบางอย่างเริ่มปรากฏบ่อยขึ้น ตัวเลขซ้ำ เหตุการณ์ซ้ำ ความฝันชัดเจน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บังเอิญ แต่คือภาษาของจักรวาลที่พยายามปลุกคุณให้เชื่อในตัวเองมากขึ้น และให้คุณรู้ว่าคุณกำลังถูกนำทางอยู่ตลอด ความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต เพราะเมื่อคุณเชื่อในแสง แม้จะยังมองไม่เห็น คุณจะเดินอย่างมั่นใจ และแสงนั้นจะเผยตัวเองในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลาของสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คุณกำลังเผชิญสิ่งเหล่านี้ อย่ากลัว เพราะคุณไม่ได้สลายตัวตนเก่าเพื่อล้มเหลว แต่ให้ตัวตนที่แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้น พลังงานของคุณกำลังขยับขึ้น และโลกกำลังเตรียมของขวัญที่เหมาะกับคลื่นใหม่นี้ให้กับคุณ จงเชื่อในความเปลี่ยนแปลง แม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะรากที่เติบโตไม่เคยส่งเสียง แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นก่อนต้นไม้จะสูงขึ้นแตะท้องฟ้า และพลังงานใหม่ในตัวคุณก็คือรากฐานของชีวิตใหม่ทั้งหมด ชีวิตที่สอดคล้องกับแสง กับรัก และกับความสุขแท้จริง คุณไม่ได้สูญเสีย แต่คุณกำลังคืนตัวเองให้กับตัวเอง และเมื่อนั้นคุณจะไม่ต้องดิ้นรนอีก เพราะสิ่งที่ตรงกับพลังของคุณจะไหลเข้ามาอย่างนุ่มนวล คุณไม่ต้องไล่ล่า คุณแค่ต้องอยู่ในพลังที่ใช่ แล้วทุกอย่างจะมาหาคุณในเวลาที่แม่นยำที่สุด จงยินดีแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด เพราะพลังงานของคุณรู้ทางก่อนที่คุณจะรู้ด้วยซ้ำ แค่คุณรักษาความสงบและเชื่อในแสงที่อยู่ในตัวคุณ แล้วคุณจะรู้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่เชื่อในพลังของตนเอง